ครับ สัก สัก สักสักปะครับสักปะ สักมาครับได้ปลาดุกคลองเตยแม่มึงดิไอสัตว์ตุ๊ดเฮียสัตว์กระเทยพ่อมึงขับรถจนโดนจับไปเป็นเฉลยอ้อ เอาแฟนมึงน่ารักที่สุดเลยอ๋อไอ้เหี้ยอีกตัวหนึ่ง Skibidi พ่อมึงเด็กกูไม่ฟังกูไม่ฟัง เห็นเมียมึงนะมาหากูคงจะคันโคย sigma sigma boy ร้องเพลงแบบมึงอะกูว่าคงจะรวยกูว่าตอนนี้กูเริ่มจะสลวยอย่ามาจับกูนะไอ้เหี้ยเดี๋ยวกูได้ไหวสวยไอ้เหี้ย เอาใหม่กูเปลี่ยนใจกูขอโทษไอ้ควายและตอนนี้กูเปลี่ยนไปสรุปกูจะเปลี่ยนใครอ๋อ
ตอนนี้หนูเปลี่ยนไปแล้วหนูมีคำถามสวัสดีกินข้าวหรือยัง
พี่ลาบสวยและตอนนี้กูใช้เสียงนี้ในการโลหีและอีกหน่อยกูจะฝากเพื่อนกูมาฟรีไมโชว์ครับพี่ทำไมเสียงไม่ลอยวะเฮีย
วายไอ้ควายคำด่าไม่มีปากดีจะมาด่ากูรับด่าไงให้เหมือนบทสวดชินบัญชรไอ้สัตว์สันแม่ไม่ตกคอไอ้กูทำไมควายมานั่งเรียนพี่ตาบทพม่าทาแป้งแถวงานเจดีย์เนี่ยเหมือนวิทยาเหี้ยคำด่ากูสมัยแม่ไม่ใช่มึงครับคำด่ายุคหินกลางยุคพ่อคนรามคำแหงไอ้ขี้แงปัญญาอ่อนจะมาต่อล้อต่อถิ่นเขาเอียงตั้งก็เลยเขาเปเซเพบอกไม่เหมือนเปแค่เขาจะเอามึงไอ้เหี้ยเมียงโปรยเมียงปรำทำฟอร์จะมาด่าขี้ข้าสัตว์ตัวตลกเดี๋ยวชนนั่งหงายหายเป็นห้องอากาศนะเย็ดแม่รู้แขนรู้คอรู้ดอรู้หีหน้าตาเหมือนชูชีบไหลที่ใครเต็มคอนั่งงอคอหันอยู่สัตว์ตาปูดไอ้สัตว์ฟันหน้ามึงเป็นขุนมะพร้าวด้วยไอ้สัตว์นั่งบ้าว่าขยะไปสมัยมีกระดูกสันหลังลำพังยาตัวเองไม่รอดไปเรียกพ่อมึงมาด่ากูไปเรียกแม่มึงไม่แดกนะปู่กูได้มาเดือดเดียงดังเหี้ยอะไรสัตว์ควายฟอร์มไอทูเคได้แค่ลิเกบ้านเฮาใครเขาจะเอามึงไอ้ผีไร้สารในกุมารตัวอ้วนกูด่ามึงตายกุ้งแห้งเนี่ยมาม่าวันละซองนั่งงอคอหันหนูจากกระดูกไอ้เหี้ยโศกกันในรังหนูจับกลางหลังกระบะเชี่ยขยันแล้วประโยชน์เดี๋ยวกูโบนัสบัดตบด้วยตาลปัดหลวงพี่ไอ้เหี้ยขี้ไม่กดไอ้เหี้ยตบเป็นเนื้อไอ้เหี้ยในเหี้ยลายไอ้ควายทุยเดี๋ยวพาไปลุยนาแกล้งบ้านไอ้เหี้ยเด็กเกรียนภาคเพียนเรียนวิชาไปโรงเรียนแต่เด็กให้เด็กเนิร์ดซึ่งหมูปิ้งนั่งเรียนหมูสามคนเหนียวหนึ่งหน้าตาเหมือนอึ่งไข่เดี๋ยวกูจับต้นมาแบมะขามอ่อนในสัตว์แอบดุกบ่ายลงแต่ตายฟรีไม่เป็นกระดิ่งท้ายซอยนั่งคอยลูกค้าต้องไปบิดเขามีผีแบมาลูกค้าที่ไหนเจ้าหน้ากระเทาหีกระบาลเอารถสิบล้อเข้าไปอยู่เธอได้สามรอบไอ้สัตว์หีคนหรือว่าหลุมแบ็คโฮไอ้อ้วนโอตาคุไอ้สัตว์กูเย็ดแม่มันจนหีบานแม่มึงค้างเหมือนเสียงสกิปปี้ดีทอยเลทไอ้สัตว์โอ้สกิปปี้ดีดอมดอมดอมไอ้สัตว์